สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่โพนี่จะพาเพื่อนมาไขความลับในร้านเบเกอรี่กันร้านนี้เลยนะถ้าอยากรู้กันแล้วว่าความลับเนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้า ตอนนี้นะจ๊ะพี่โพนี่ก็อยู่ในร้านขนมปังแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่านะมีน้องแมวนะตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาหยิบขนมปังน้องแมวตรงนี้ไปกันเลยนะอะชวบนะคะน้องแมวอยากกินนะเปล่าจ้านี่พี่โพนี่นะคะจะมาเอาขนมปังเนี่ยให้น้องแมวกินแต่ว่าเราจะทำยังไงกันน้าให้น้องแมวกินได้เนี่ยนี่เลยตรงนี้นะคะเขาจะมีที่นั่งอยู่นะพี่โพนี่จะมานั่งตรงกลางตรงนี้เลยจ้ะทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยไม่พอนะคะเพื่อนๆเนี่ยจะต้องกดทำท่านะคะเป็นแบบนอนหลับด้วยนะจ๊ะนี่น้องแมวนะคะก็แบบว่าขโมยขนมของเราเนี่ยไปกินเลยแบบอร่อยอร่อยนะคะแต่ว่าไม่เพียงเท่านี้นะจ๊ะน้องแมวเนี่ยให้ของขวัญเรามาด้วยทุกคนดูสิเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะมาเปิดของขวัญกันดีกว่านะว่าน้องแมวเนี่ยให้อะไรเรานะคะเปิดแล้วนะชืบนะคะวู้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นหมวกน้องแมวนะคะทุกคนเป็นหมวกแก๊ปน่ารักมากพี่โพนี่นะคะจะทิ้งหูฟังกันเลยนะคะใส่หมวกน้องแมวแบบนี้กันเลยนะเอาล่ะทุกคนไม่เพียงเท่านี้นะจ๊ะนี่พอพี่โพนี่นะคะเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยแคชเชียร์นะคะแค่เราเนี่ยเหยียบบนพรมตรงนี้เลยก็จะมีเป็นของขวัญลับเนี่ยโผล่ออกมาเลยทุกคนเป็นชิ้นที่2นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูซิว่าข้างในนี้เนี่ยมีอะไรกันนะนี่จะเปิดแล้วนะคะชืบนะคะว้าวดูเหมือนว่าพี่โพนี่นะคะได้เป็นตุ๊กตานะคะอู้ไม่ใช่ตุ๊กตาค่ะทุกคนพี่โพนี่ได้เป็นหมวกนะคะเป็นหมวกครัวซองเลยน่ารักมากทุกคนทุกคนชอบอันไหนคะระหว่างหมวกแมวนะคะแล้วก็หมวกครัวซองทุกคนน่ารักมากๆเลยแต่ว่าพี่โพนี่เนี่ยอยากจะบอกไว้ตรงนี้นะว่าของขวัญลับนะคะที่อยู่ตรงหน้าแคชเชียร์ตรงนี้เนี่ยแต่ละคนอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะคะของพี่โพนี่เนี่ยเล่นมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่าความลับตรงนี้เนี่ยของขวัญได้ไม่เหมือนกันนะตรงหน้าแคชเชียร์เนี่ยใครได้อะไรนะคะมาพิมพ์บอกพี่โพนี่หน่อยนะอยากรู้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ของขวัญลับอะไรกันนะเอาล่ะทุกคนไม่เพียงเท่านี้นะจ๊ะพี่โพนี่จะเดินต่อไปกันเลยนะ ตรงนี้เนี่ยพี่โพนี่เห็นนะคะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตู้อาหารทุกคนเป็นตู้น้ำนะคะนี่เลยจ้ะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอแวะกินของกินก่อนนะ อร่อยมากเลยอ่ะแบบว่าคล้ายๆกับเป็นโซดานะคะทุกคนเป็นแบบน้ำส้มอะไรแบบนี้นะอร่อยมากเลยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเมนูเนี่ยมันมีแค่นี้ใช่ปะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยพาทุกคนไปหาปริศนาลับนะเห็นอะไรหรือเปล่าเอ่ยมันจะต้องไปหาชิ้นส่วนนะคะมาใส่ในนี้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปที่ร้านพิซซ่ากันก่อนเลยนะไปกันเลยค่ะมาถึงแล้วนะคะร้านพิซซ่าตรงนี้นี่เลยจ้ะเห็นตู้ตรงนี้ไหมพี่โพนี่จะเปิดแล้วนะชืบนะคะ นี่เลยเรานะคะก็มาเจอเป็นชิ้นส่วนพิซซ่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราเนี่ยถือไปกันเลยนะ พี่โพนี่ขอหยิบถาดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็วางไว้บนถาดเลยทุกคน ต่อไปนะคะเราเนี่ยก็จะไปที่ร้านไอศครีมกันเป็นร้านนี้เลย ไปกันเลยค่ะ ตรงตู้นี้นะคะ สีม่วงๆเนี่ยเราสามารถเปิดได้นะชืบนะคะ แล้วก็หยิบโซดาออกมาแตนแตนแตนทุกคนเป็นแบบว่าไอศกรีมนะคะ เป็นชิ้นส่วนนะ เอาล่ะได้มา2ชิ้นแล้ว ต่อไปเราจะไปที่ร้านฮอทดอกกันค่ะทุกคน ร้านตรงนี้เลยใกล้ๆกันนะ เข้าไปกันเลยค่ะ พี่โพนี่มาถึงแล้วนะ แตนแตนแตนทุกคนตู้นี้เลยจ้ะเปิดมาเลยนะ นี่ได้เป็นชิ้นส่วนนะคะฮอทดอกมาแล้ว ได้ครบทั้งหมด3ชิ้นแล้วทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ กลับไปที่ร้านเบเกอรี่กันก่อนเลยนะ ไปกันเลยจ้า ชืบชืบนะคะ เราจะเลื่อนมาทางนี้เลยแล้วก็เข้าไปในร้านกันค่ะ แตนแตนแตนทุกคนนี่เลยจ้ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ขอหยิบชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ยมาใส่ให้เข้าล็อกกันก่อนนะ ชืบนะคะ ว้าวทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนไปไหม เครื่องดื่มนะคะ เปลี่ยนไปเต็มไปหมดเลยดูสิ มีโซดานะคะ น่ากินมากอู้สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ไม่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ มีของขวัญลับด้วย เปิดดูซิข้างในคืออะไรนะชืบนะคะอู้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นชุดเอี้ยมน้องแมวนะคะทุกคน น่ารักมากอันนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ จะเดินมาตรงนี้เลย เอ๊ะเพื่อนๆเห็นอะไรหรือเปล่านะ ตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นประตูนะ แล้วก็ยังเปิดไม่ได้ทุกคน เราจะต้องไปหาคีย์การ์ดก่อนนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะ พี่โพนี่เนี่ยจะพาทุกคนมาดูที่หน้าห้องน้ำตรงนี้เลย นี่เห็นตรงนี้ป้ามันเป็นแครกเกอร์นะคะ เราสามารถเหยียบนะคะ ชืบนะคะ ชืบแบบนี้3ทีนะคะ นี่แตนแตนแตนได้มาแล้วทุกคน ได้เป็นกิฟต์นะคะ เป็นกิฟต์แบบว่าคุกกี้แตกๆนะคะ น่ารักไหมโหบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยของแต่งตัวเยอะมากทุกคนดูดิ น่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอาของวางไว้ตรงเก้าอี้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ พามาหาคีย์การ์ดเปิดประตูกันเลย นี่เลยจ้า คุณแคชเชียร์คะ หนูขอปล้นหน่อยนะคะ อันล้อเล่นค่ะ หนูจะเอาการ์ดนะคะ นี่เลย ได้การ์ดมาแล้วจ้า อยู่ในแคชเชียร์ตรงนี้นะ ชืบนะคะ มาแล้ว เราก็มาที่นี่นะคะ แล้วก็เอาคีย์การ์ดตรงนี้เนี่ยแตะไปเลยทุกคน แตะประตูชืบนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เปิดประตูกันได้เลยจ้า แต่ทุกคน เรานะคะก็ได้เป็นกล่องปริศนาลับมา แต่ว่าจะเปิดยังไงนะ นี่เลยเราก็จะมาที่ตู้เย็นตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดดูซิ ข้างบนตรงนี้นะคะ เขามีเป็นปริศนาลับด้วย ดูสิ นี่เดี๋ยวเราเดินกลับไปกันดีกว่านะ นี่จ้ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะมาเปลี่ยนสัญลักษณ์เนี่ยให้มันเป็นแบบว่าตรงกับปริศนานะคะที่เขาให้มานะนี่เลยวงกลมใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นรูปดาวนะคะเรียบร้อยเอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเปิดกล่องกันดีกว่านะนี่เลยชืบนะคะวู้ดูเหมือนว่าเรานะคะจะได้เป็นอะไรสักอย่างมานะคะทุกคนถุงขนมหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวมาเปิดดูซิว่าคืออะไรนะชืบนะคะเอ๊เหมือนกับว่าเราได้เป็นเพชรมานะคะทุกคนแต่ว่าไม่เพียงเท่านี้จ้ะอันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นสูตรอาหารลับนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะเอาสูตรอาหารลับเนี่ยไปทำกันดีกว่านะทางนี้เลยจ้า นี่เลยนะโอ้ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นเหมือนเครื่องนะคะทำขนมด้วยนี่เลยเดี๋ยวเรานะคะมาเปิดประตูตู้ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เอาพวกแป้งนะคะมาทำขนมกันอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นสูตรแรกนะคะที่เขาให้มาเลยเดี๋ยวเรามาทำขนมกันดีกว่านะอู้ได้เหมือนว่าเป็นแป้งช็อกโกแลตมานะคะเราสามารถเอามาใส่แม่พิมพ์แบบนี้ได้ด้วยนะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะเอาเป็นเพชรอันนี้นะคะใส่ลงไปเลยแล้วก็แป้งเนอะเราจะเอาอะไรใส่ดีกันอีกนะเดี๋ยวพี่โพนี่ว่านะคะเราเนี่ยใส่เป็นแบบนี้ดีป้านที่เป็นแบบว่าถั่วนะคะเนยถั่วเลยแล้วก็กดปุ่มกันเลยจ้า ชืบนะคะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะจะเอามาใส่แม่พิมพ์แบบนี้เลยเป็นวงกลมนะคะแล้วก็ไม่เพียงเท่านี้นะคะเราเนี่ยก็จะเอาแป้งเค้กตรงนี้นะคะมาอบในเตาอบเลยทุกคนดูสิชืบนะคะนี่หอมกลุ่นจากเตาเลยจ้าได้มาแล้วโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะเนี่ยก็คืออันนี้เนี่ยมันเป็นเพชรนะคะเอาไว้ใส่ในเค้กนั่นเองจ้าแบบว่ากินกรุบกรุบอร่อยอร่อยนะคะพร้อมกับเค้กของเราเนี่ยก็สวยงามกันด้วยเนอะเอาล่ะทุกคนต่อไปนะคะปริศนาเนี่ยมันไม่เพียงเท่านี้เนอะพี่โพนี่นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาทำต่อกันเลยนะนี่เรานะคะจะเอาแป้งเนี่ยใส่ลงไปในนี้ค่ะแล้วก็เอาอะไรก็ได้นะใส่ลงไปเลยทำแบบนี้นะคะวนไป3รอบนะดูดิมันมีนะคะเป็นแป้งเนี่ยเปิดหน้าน้องแมวทุกคนแล้วเราเนี่ยจะต้องมาหยิบฟองน้ำตรงนี้นะจ๊ะนี่มาเลยนะคะแล้วก็เอามาเช็ดหน้าน้องแมวหน่อยเลยหุยทุกคนเห็นอะไรไหมนี่จ้าเรานะคะก็ได้เป็นกล่องของขวัญใหม่มาอีกแล้วนะนี่เลยเป็นความลับนะคะอีกอันนึงเลยไหนลองมาเปิดดูซิว่าข้างในนี้เนี่ยมีอะไรนะจ๊ะชืบนะคะจะเปิดแล้วนะชืบอู้ดูเหมือนว่าเรานะคะจะได้เป็นแบบว่าชุดแมวมาทุกคนดูสิชุดแมวลับนะคะมีเป็นหมวกด้วยมีเป็นผ้าพันคอนะคะแบบนี้แล้วก็มีรองเท้าด้วยทุกคนอุ้ยรองเท้าแมวนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นชุดสูทแมวนะคะทุกคนเอ้ยน่ารักอะเป็นแบบสีม่วงด้วยเข้ากับพี่โพนี่มากเลยทุกคนน่ารักพี่โพนี่ชอบน้องแมวด้วยนะคะเอาล่ะเรานะคะก็จะเดินต่อมาที่ตรงนี้เลยทุกคนเห็นอะไรไหมคะมันมีนะคะเป็นแบบว่าชิ้นส่วนนะจ๊ะนี่เลยจ้ะเป็นชิ้นส่วนหมวกทำอาหารนะคะ เราก็จะหยิบมาก่อนนะแล้วก็เดินตรงมาที่ตรงนี้เลยจ้า นี่เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นที่ทำขนมค่ะทุกคนนี่เลยจ้ะเราก็จะหยิบ2อันนี้มานะคะ แล้วก็เดินมาตรงนี้เลย นี่แตนแตนแต่ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเอาหมวกจิ๋วนะคะมาใส่ได้ด้วยแล้วก็อันนี้นะคะ เครื่องนวดแป้งเลยชืบนะคะ ก็จะได้เป็นความลับอีกอันนึงมานะนี่ เป็นแบบว่าที่บีบวิปครีมนะคะ สีใสรุ้งเลย แต่ เราจะใช้มันยังไงเนี่ยตรงนี้เลยจ้า นี่ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นวิปครีมนะคะ เราสามารถบีบออกมาได้ด้วยนะจ๊ะนี่เลย ก็ถือเลยนะคะทุกคนแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ แบบนี้ทำขนมได้ด้วยจ้านี่เลยนะ อันที่1นะคะ แล้วก็อันต่อมาอันที่2ค่ะทุกคนเป็นแบบสีเขียวๆเลยนะ เดี๋ยวพี่โพนี่วางไว้ข้างล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็อันที่3นะคะจะเป็นแบบรูปดอกไม้สีม่วงค่ะ อันที่4นะคะจะเป็นยังไงเอ่ย เป็นแบบว่ารูปหัวใจนะคะ สีชมพูน่ารักมาก แล้วก็อันสุดท้ายนะจ๊ะจะเป็นอันนี้เลยทุกคน พวกนี้นะคะเราสามารถเอาแก้วน้ำมานะจ๊ะแบบนี้มาวาง แล้วก็เอาเหยือกนะคะนี่ใส่ลงไปเลยโกโก้นะคะ แล้วก็เอาพวกนี้นะคะ ตกแต่งแก้วของเราได้ด้วยดูสิน่ารักไหมทุกคน แล้วก็แก้วใบสุดท้ายนะคะ ตกแต่งเรียบร้อย ทุกคนน่ารักไหมนี่นะคะ ก็จะเป็นขนมนะที่เราเนี่ยสามารถทำได้ด้วยนะคะ ไม่พอเพียงเท่านี้นะจ๊ะนี่เลยจ้ะทางนี้นะคะก็จะมีเป็นครัวซองนะคะอยู่ตรงนี้เลย เราสามารถหยิบมานะคะทำขนมได้ด้วยทุกคน นี่ทำขนมนะคะหน้าครัวซองเนี่ยทั้งหมด 5 แบบกันได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้เลยจ้าน่ารักไหมทุกคน น่ารักมากเลยนะคะสำหรับครัวซองพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูหมดเลยนะ นี่อันที่2นะคะ แล้วก็อันที่3เป็นแบบนี้เลย คล้ายๆกับอันตะกี้นี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเปลี่ยนแบบนะคะ จากเป็นวิปครีมเนี่ยกลายเป็นครัวซองแสนน่ารักเลยน่ากินไหมนี่ได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด 5 แบบกันเลย ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับความลับในร้านเบเกอรี่นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลย เพื่อนๆชอบกันไหมชอบความลับไหนมากที่สุดนะคะ ลองบอกพี่โพนี่หน่อยนะ แล้วตรงแคชเชียร์นะคะ เพื่อนๆเนี่ยได้ความลับอะไรกันบ้าง ได้ของขวัญลับอะไรกันนะคะ บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะ ยังไงเนี่ยคลิปนี้นะคะ พี่โพนี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ